ไปแล้วเนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ Marchauto channel นะครับ พบกับ EP 2 ของเรานะครับ วันนี้เราจะไปกางเต็นท์กันนะครับ ไปกางเต็นท์เอ้ยไม่ใช่กางเต็นท์นะครับ อะไรวะ
ที่ไหนคะ
<laughs> ที่ไหนตามพระ แต่ว่าคือเราไม่เคยไปกางเต็นท์กันนะครับ เราจะมาดูว่าเราจะไปกางเต็นท์เนี่ย เราจะใช้ อุปกรณ์อะไรที่เราต้องเตรียมไปบ้างนะครับ
ดูกันเลย
บ้าง
ได้
จะได้ใช้อะไรบ้างเนี่ยพี่ชิด
นี่แหละ
แล้วพี่ให้ผมเตรียมอะไรบ้างเนี่ยเตาแก๊ส
แก้วอย่าลืมแก้วก็พอ
มีอะไรบ้างนะที่เราเตรียมไปมีเตาแก๊สมีเสื่อ
เดี๋ยว
มีเต็นท์ มีโต๊ะใช่ไหมโต๊ะ
ใช่
โต๊ะกลมโต๊ะ สี่เหลี่ยมมีถังน้ำแข็ง มีผ้า มีกีตาร์
แก้ว
แล้วก็เครื่องใช้ส่วนตัว แล้วก็ไอ้นี่เตาแก๊สเตาแก๊สเอ้ยเตาแก๊ส ตื่นเต้นไหมพี่คิด ไปไหนล่ะอ้าว เบรกทำไมเนี่ย
หลง
เอ้า สรุปไม่รู้ทาง
ไม่รู้ทาง
ไม่เคยไป
ไม่เคยไป
งามไส้
เปิดแมปสิ
อะไรนะ
เปิดแมปสิ Google อ่ะ
อันนี้มันเสียบขึ้นหน้าจอได้เลยใช่ป่ะ
ขึ้นเลย
ขึ้นไหม
ขึ้น
เดี๋ยวนะ เปิดที่ไหนนะนี่มาแล้ว
ใช่
เรียบร้อย เปิดเสียง
มุ่งหน้าทางเหนือไปตามถนนหมายเลข 3
แก้ว
แก้ว พี่นางแก้ว ไปกันเลิศแจ๋ว
ขับต่อไปบนทาง
ป๋าร้องเพลงให้ฟังหน่อย
พระเอกลิเกนะจ๊ะ
บ้านอยู่ที่ไหน
บ้านอยู่หนองมนบางพระ
อาจารย์พี่ต้องบอกว่าบ้านอยู่บางพระหนองมน ผมเป็น
พระเอกลิเกคนจน
บ้านอยู่ที่ไหน
บ้านอยู่บางพระหนองมน
บ้านอยู่ฝั่งหนองมนบางพระ
ชิดขวาเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลข 3
เปิดเพลงอะไรดี
บ้านของพี่ทำนา
เดินทางต่อไปบนถนนหมายเลข 3 อีก 1.5 กิโลเมตร
ข้าวทุกเมื่อ
อยู่ด้วยกัน
มีมเลือกเพลงไหมล่ะ เชื่อใครไม่ได้อีก แล้วไม่ดูแล แค่กันเลย เธอก็บอกกันก็ทิ้งกันไปเธอใครจะไปหา เอาเลี้ยวขวา
ตอนนี้นะครับ เราก็มาอยู่กับเจ้าของที่นี่นะครับ Take
Take Time
Time นะครับ คุณหมิวนะครับ
ค่ะ
ทีเนี้ยคุณหมิวครับพอดีผมจะเข้ามากางเต็นท์นะครับ แล้วทีนี้เราก็ไม่ได้เตรียมอะไรมาคือพวกเราเนี่ยไม่ได้มีเขาเรียกอะไร ไม่มีประสบการณ์ในการกางเต็นท์มาเราก็ขนของมาหมดเลยครับ
ค่ะ
เพื่อความรู้คนที่ยังไม่เคยได้กางเต็นท์ด้วยนะครับ ค่าเช่าของที่นี่หรือว่าค่าใช้จ่ายที่เราจะเข้ามาเนี่ยมีเป็นของที่นี่มียังไงบ้างครับ
ได้ค่ะ ก็หลักๆมี2แบบถ้าสมมุติว่าเอาเต็นท์มากางเองอะค่ะ
ครับผม
จะมีค่ากางเต็นท์คนละ150บาท
ครับผมนับเป็นคนใช่ไหมครับ
นับเป็นคนค่ะแต่ว่าถ้าเด็กอายุต่ำกว่า
ครับผม
12 ปี อันนี้ไม่คิดเงิน
อืมครับผม
ค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นกระโจม เราจะมีกระโจมอยู่ข้างหลังนะคะ เป็นกระโจมสามเหลี่ยม
ครับ
อันนี้คือราคา 850 บาท
อืม
พักได้2คนซึ่งในกระโจมจะมีเตียงนอน
ครับผม
มีเครื่องนอน ไฟพัดลม ผ้าเช็ดตัวคือมีหมดแล้วค่ะ
ครับ ครับผมก็คือพร้อมเลยทุกอย่างคือมาแต่ตัวนอนได้เลยถูกไหมครับ
มานอนได้เลยใช่ ใช่ค่ะ
แล้วทีเนี้ยวันเนี้ยผมมาเตรียมของมาเพียบเลยทั้งโต๊ะเก้าอี้
อ่า
เตาแก๊ส
เต็นท์เตาแก๊ส
เตาแก๊สก็มาเหรอคะ
ทุกอย่างเลยเตาแก๊สเตาแก๊สก็เอามาครับผมมีหม้อมาด้วย
อ๋อ
<laughs> จำเป็นไหมจำเป็นที่เอามาแล้วผมจะได้ใช้ไหม สำหรับที่นี่อ่ะ
เอาจริงๆถ้าเกิดว่าไม่เตรียมมาก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าอย่างเตาปิ้งอย่างเงี้ยคือเรามีให้เช่าอยู่แล้วเตาปิ้งที่นี่คือ80
ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ ครับ อืม
บาทนะมีพร้อมถ่านแอลกอฮอล์ตะแกรงที่คีบ
อืม ก็คือครบเลย 80บาทจบเลย
คือมีครบเลยใช่ที่มีแบบอาหารสดมาอย่างเงี้ยก็วางปิ้งกินเลย
ครับ อืม ก็คือเราสามารถซื้ออาหารสดเข้ามาปุ๊บแล้วก็มาเช่าเตาถ่านปุ๊บแล้วก็มีให้อยู่แล้วก็
ใช่ค่ะ ใช่
80 บาท
มาปิ้งได้เลย80 บาทใช่ไหมครับแล้วในส่วนอาหารอย่างอื่นถ้าเราไม่ได้เตรียมมาอย่างเงี้ยครับ
ใช่ใช่ค่ะ ก็จะมีหมูกระทะที่สั่งได้ใช่ค่ะ
หมูกระทะที่สั่งได้ใช่ไหมครับอืม
หมูกระทะก็จะมีแบบเซตเตามาแล้วมีถ้วยชามตะเกียบมาเรียบร้อยค่ะ
ครับ คือไม่ต้องอะไรมาเลยคือพร้อมทุกอย่างนะครับ
ใช่
แล้วก็นั่นแหละครับ ตอนนี้เราก็ได้รู้แล้วว่า มาที่
Take Time
Take Time ต้องเตรียมอะไรมาบ้างนะครับก็คือถ้าใครอยากสะดวกสบายง่ายๆเลยคือมาแต่ตัวกระตังนะครับ <laughs> ตัวกระตังนะครับแล้วก็ติดต่อได้นะครับที่ คุณหมิวนะครับเบอร์โทร
ค่ะ ก็จะมีเบอร์โทรค่ะ 0942514696 หรือว่าติดต่อมาที่หน้าเพจก็ได้ค่ะ inbox มาได้เลย
ครับผม หน้าเพจได้เลย ครับผม
ค่ะ
โอเคครับผมขอบคุณคุณมิวมากนะครับเดี๋ยวเราขออนุญาตไปอาบน้ำ
ได้ค่ะ เป็นเสื้อผ้า
ทำกิจกรรมเราต่อดีกว่า
ได้เลย
นะครับโอเคครับผมขอบคุณครับ
โอเคค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ